สวัสดีครับ ผมรอตุลาพาท่านผู้ชมมาพบกับ ตอนสุดท้ายของ พระสมเด็จวัดระฆังบรรจุกรุวัดสตือแล้วครับ พระที่จะแสดงไว้ในคลิปนี้นะครับ คือพระพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด บรรจุไว้ในกรุวัดสตือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมแสดงเรื่องของพระสมเด็จวัดระฆังบรรจุกรุวัดระฆัง กรุวัดชโย กรุวัดบางขุนพรหม และก็กรุวัดสตือครับ กรุวัดสตือนี้นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังบรรจุกรุวัดสตือเนี่ย เป็นศิลปะปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองบรรจุกรุครับ วิธีสร้างเนื้อพระวิธีสร้างแม่พิมพ์งานลงรัก ใช้วิธีการเดียวกันกับพระสมเด็จวัดระฆังบรรจุกรุวัดระฆังครับ ปัจจุบันนี้ 150-160 ปีครับ นับจากปี 2414 ที่พระนอนวัดสตือสร้างเสร็จ เนื้อพระปูนปั้นโบราณที่ทำเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ก็คงเหลือปูนกับทรายครับ เม็ดนั้นเม็ดนี้คือทราย ไม่ใช่มวลสารครับ ไม่ใช่มวลสารศักดิ์สิทธิ์ครับ เพราะความศักดิ์สิทธิ์ของพระไม่ได้อยู่ที่มวลสารครับ อยู่ที่ผู้ปลุกเสกครับ และพิธีการปลุกเสก บารมีของผู้ปลุกเสกครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ ดูไม่ชัด ก็นี่ครับ ปูนปั้นโบราณ ลงรักปิดทองบรรจุกรุวัดสตือครับ การออกแบบพิมพ์พระก็เป็นการออกแบบเพิ่มเติมจากการสร้างพระกรุวัดระฆัง อีกประการหนึ่งครับ ผู้ที่ออกแบบแม่พิมพ์เนี่ย เป็นแม่พิมพ์ตัวผู้นะครับ ไม่ใช่คนหลวงคนใดคนหนึ่งครับไม่ใช่ครับ คุณหลวงที่เชื่อกันตามกันมาอาจจะไม่มีจริงนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียว มีเหตุผลดังนี้ครับ ท่านผู้ชมดูชมพระที่กำลังชมนะครับ ผมกล่าวเอาไว้แล้วในตอนกุวัดระฆัง มีหลายช่างครับ ตั้งแต่การออกแบบก็ช่างวาด ออกแบบพิมพ์พระเนี่ยครับให้มีรูปร่างอย่างเงี้ยก็ต้องวาดภาพก่อนช่างวาดช่างเขียน การใช้แม่พิมพ์ การเอาหุ่นเทียนมาแกะแม่พิมพ์ทำเป็นแม่พิมพ์ตัวผู้ก็ช่างแกะ ช่างหล่อครับหล่อเป็นแม่พิมพ์ หล่อเอาเทโลหะหล่อแม่พิมพ์ก็เป็นช่างแกะช่างหล่อครับเป็นเรื่องของปูนเอาปูนมาทำก็ช่างปูน งานลงรักปิดทองก็ช่างรักงานรัก หลายคนครับช่างหลายคนครับ ร่วมกันสร้างสรรค์งานปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองครับ ชาวบ้านทั่วไปทำไม่ได้ครับช่างเพียงคนเดียวก็ทำไม่ได้ครับ ผู้ที่ทำได้ครับเช่นเดียวกันครับ ช่าง10หมู่ครับคณะช่าง10หมู่ครับ แล้วก็จะพูดซ้ำครับว่า พระสมเด็จวัดระฆัง กรุวัดระฆังครับไม่ได้ทำที่วัดระฆัง ทำที่สำนักทำการงานของช่าง10หมู่ครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต้องอยู่ที่นั่นครับ ปูนเนื้อปูนปริมาณมากปูนมาหมักเอาทรายเอาอะไรมา พระสมเด็จวัดระฆังบรรจุกรุวัดสตือก็ไม่ได้ทำที่วัดสตือครับและก็ไม่ได้ทำที่วัดระฆัง ก็ต้องทำที่ช่าง10หมู่นั่นแหละครับ อย่าลืมนะครับเป็นความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียว นี่แหละครับ ใครว่าไม่งดงามก็มันอยู่ที่ ความรู้สึกครับ อันนี้ล้างครับล้าง เห็นไหมเนี่ยล้าง เป็นวงตรงกลางล้าง รอยปริพวกนี้เกิดจากการดึงแม่พิมพ์ขออภัยครับดึงเนื้อปูนแยกออกจากแม่พิมพ์ ถ้าบอกว่า พอพระ100 ปี 80 ปี100 ปีหรือกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ยเนื้อได้อายุแล้วปริเนี่ย เอาแล้วข้างหน้าไม่ปริแล้วครับ เนื้อพระแบบเดียวกันอย่างนั้นมาอธิบายแล้วมันไม่เข้าใจครับ แบบนี้ก็มีครับพิมพ์นี้ครับ อยากดูพระเป็น อยากได้พระแท้ครับต้องอดทนศึกษาครับ หาช่องทางที่แสดง ความคิดเห็นนะครับความรู้มันก็คือความคิดเห็นแหละครับ ที่คุณผู้ชมแต่ละท่านผู้ชมแต่ละคนเนี่ยชื่นชอบและเห็นด้วย มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันคือสิ่งที่ถูกต้องครับ ท่านต้อง วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเอง มีอีกหนึ่งองค์ครับ ให้ดู ก็งดงามครับดู ปูนปั้นโบราณลงรัก เมื่อเป็นศิลปะปูนปั้น โบราณลงรักปิดทองบรรจุกรุ เราก็ต้องดูอย่างรักครับ สำคัญมากครับ เห็นไหมครับเนี่ยจะบางบางแล้วเดิมต้องทาหนาทั้ง เต็มพื้นที่นะครับแล้วพอบางแล้วก็หลุดผิวปูนก็ไม่เสียหาย การหลุดการลอกเนี่ยจะไร้ทิศทางไร้ตำแหน่งที่แน่นอนแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ ไปย้อนชมนะครับการแห้งของยางรัก ผมกล่าวไว้ครบถ้วนครับ ก็ได้3องค์ครับเต็มหน้ากล้องพอดี ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชม จะฟังแล้วจะวิเคราะห์ตามนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดครับต้องดูที่องค์พระ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ท่านไม่ต้องไปฟังเรื่องเล่าครับดูที่องค์พระครับ ไม่ต้องสนใจว่า ผมนี่เป็นใคร หรือท่านผู้ชมไปชมช่องอื่น ช่องทางอื่นท่านดูที่องค์พระที่เขาแสดงครับ ดูสิ่งที่เขากำลังบรรยายเกี่ยวกับองค์พระนั้นๆองค์นั้นๆนะครับให้ท่านคิดตาม มันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจได้และเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ มันก็คงจะเป็นเหตุผลที่น่าจะเชื่อถือได้ครับ แต่ทั้งหมดเนี่ย ท่านต้องคิดเองครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ